สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้ก็เป็น ชุดรวมเซียนเด้อครับพี่น้องชุดรวมเซียนครับพี่น้องเนาะครับพิจารณาเบิ่งไปนำกันเป็นแนวทางครับผมหกธันวาคมหกสิบเจ็ด ครับ จึงได้กะ อ่าหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะหัววังหันเพิ่นกับผ้าเขาไม่ว่าจะเป็นหาสามหกสามครับผมตัวเด่นก็ถือว่ามีหลายเซียนกับเขาครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มีเปิดตัวอีกเซียนหนึ่งได้ครับผมครับ อ่าเพิ่นก็เคยอยู่กับน้ำเชียนี่แหละครับผมเพิ่นกลับมาแล้วเด้อครับพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเสียงครับผมแต่ว่าจะเป็นคลิปเสียงที่น้ำเชียได้ลงอ่าในช่องน้ำเชีย Channel เด้อครับผมจะมีเสียงสัมภาษณ์กับพอพี่น้อง เอฟ ซี คงจะจำได้ครับผมแต่ว่าในคลิปนี้ เอาตัวเลขมันไปก่อนครับพี่น้องเนาะครับผม กับแนวทางในงวดวันที่หกธันวาคมหกสิบเจ็ดนี่แหละครับผมเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับ น้ำเชียร์พารวยก็ขอกราบพระคุณปู่แล้วก็ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำเล่าหกธันวาคมหกสิบเจ็ดกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมจุดมือว่านนี่เด้อครับพี่น้อง สามแปดเจ็ดครับตัดเลนเอาครับผมไปทั้งไทยทั้งลาวครับพี่น้องเนาะ ครับจุดวันพฤหัสที่ ห้าครับผม เอาครับพี่น้องครับผมอาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้ครับ เมื่อวานเขาเทิงบนเทิงล่างเลยครับพี่น้องหาสามหกสาม งวดนี้เด่นสี่ห้าหกเน้นไปที่หกได้ครับผมอาจารย์เอ สี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ด หกหนึ่งหกสองหกเจ็ดครับเน้นไปที่หกหนึ่งหกสองหกเจ็ด กันสี่แปดห้าแปดและหกแปดครับผม ตัวเน้นอีกชุดหนึ่งคือหกแปดครับพี่น้องเนาะครับ คือว่าถ้าติดหกนี่เพิ่นอ่าเน้นหมดเลยครับผม หกหนึ่งหกสองหกเจ็ดหกแปดครับ เซียนบุรีรัมย์ครับพี่น้องเนาะครับบางหันก็เต็มเต็มครับผม ครับเขาทั้งบนทั้งล่างคือกัน ตรงๆพร้อมครับพี่น้องเนาะเหมือนอาจารย์เอครับผม งวดนี้ได้หนึ่งกับแปดครับพี่น้องเนาะหนึ่งกับแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสาม แปดสี่แปดห้าแปดหก แปดสองแปดหนึ่งแปดศูนย์ครับ เนี่ยครับผม เซียนบุรีรัมย์ วางหันผ้ากันแตกทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้มีเลขชนกันอยู่หนึ่งสี่ครับผมหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ครับพี่น้องเนาะ หกแปดกับ สี่แปดครับผม สามคู่เด้อครับพี่น้องชนกัน หนึ่งสี่แปดสี่แปดหกครับพี่น้องเนาะ สองสำนักนี้ เข้างวดว่างหันครับผม งวดนี้ชนกันที่หนึ่งสี่แปดสี่และ แปดหกครับ กลับนำ พ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะ กลับมาประเดิมงวดแรกเข้าครับผมทั้งบนทั้งล่างคือกัน สุดยอดคือกันครับพี่น้องเนาะสามสำนักที่กล่าวมา งวดนี้เด่นเจ็ดรองศูนย์กันห้าครับผมพ่อเสริฐ สองตัวบนเจ็ดสามสี่สามหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดเจ็ดสองสี่และห้าเจ็ดครับผมเน้นเจ็ดสาม สี่สามสองสี่และห้าเจ็ด ล่างหนึ่งแปดศูนย์ห้าสี่ห้าหกแปด เจ็ดสองสองสามและเจ็ดแปดครับผม ชนกับสองสำนักคือหนึ่งแปดกับหกแปดครับพี่น้องเนาะ สี่แปดพอบ่มีครับ สามตัวบนห้าสองสามเจ็ดศูนย์ห้าห้าหนึ่งศูนย์ ห้าเจ็ดแปดห้าสี่สามสามห้าเจ็ดครับผม ติดไว้นำจักหน้อยครับพี่น้องเนาะเทียบชนกับสามตัวพอชนินก็ได้ครับ ว่างหันก็เกือบแตกครับผมสองสามห้า พ่อเสริฐครับ เนี่ยครับพี่น้องเนาะเปิดตัวครับผม กลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะกับฉายาใหม่พ่อคนบ้านโพนเด้อครับผมบางท่านอาจจะรู้แล้วครับผม ครับเพิ่นกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับ ผู้เพิ่นให้ล่ามันแม่นแล้วครับผม ครับน้ำเชียก็จะมีสัมผัสกับพออยู่ครับผมอยู่น้ำเชียชาแนลเด้อครับผม อาจจะเป็นมืออื่นครับพี่น้องเนาะ พ่อคนบ้านโพนครับผมเพิ่นให้แนวทางมา หกธันวานี่ครับผม สองตัวบนล่างสองสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่เก้าสี่ สองห้าหนึ่งห้า ศูนย์ห้าและเก้าห้าครับผม สามตัวบนห้าเก้าสี่ห้าสี่สอง ห้าสองสี่ครับ ตัวเน้นสองสี่กับห้าสองครับผม ชนกับสามสำนักที่ผ่านมาคือหนึ่งสี่ครับผมชนกันหมดเลยสี่เซียน ครับนี่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นกลับมาแล้วเด้อครับผมเพิ่นก็อยู่ดีสบายดีครับผมครับ เอามาที่พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องพ่อลาดพร้าวคนภูเขาเนี่ยเบิ่งใส่กันได้ครับผม พ่อลาดพร้าวงวดนี้สูตรที่หนึ่งได้แปดกับเก้าสูตรที่สองได้เก้ากับสองส่วนเก้า ก็มาเชียร์วินให้พี่น้องที่ครับผมเก้าสองเก้าแปดเก้าเก้าและ แปดสองครับ ประกบกับคนภูเขาใดครับพี่น้องเนาะสามหกงวดว่าหัน งวดนี้ครับผม คนภูเขาครับ พ่อลาดพร้าวครับผม เจ็ดกับแปดครับผมเด่น สองตัวเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ครับผม เลขติดบนล่างสองสามสี่ครับพี่น้องเนาะ ครับเลขที่ชนกับสามสี่สำนักที่ผ่านมาคือแปดสี่ได้ครับผมถ้าไล่เลี่ยงมาตั้งแต่ไล่มาว่าหัน ชนที่ แปดสี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่นะครับผมเจ้าเด่นพ่อลาดพร้าวไปประกบกับตัวเด่นเพิ่นหรือว่าเลขติดบน ล่างเพิ่นก็ได้ครับผม คนภูเขา เอา สูตรก็มาเชียร์กับเด่นเดินดีรุดครับผมว่าหัน งวดนี้ครับผมไปเบิ่งน้ำกัน ก็มาเชียร์ได้แปดเก้าศูนย์เด่นเดินดีได้หกเจ็ดแปดครับผมอยู่นี่คือชนกันที่แปดได้ครับพี่น้องครับ แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ก็มาเชียร์และเด่นเดินดี อาจารย์ผู้ครับผมมาหันเข้าตัวเด่นตัววิ่ง งวดนี้ได้สี่กับหกครับ ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้า หกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้าครับผมตัวเน้น ล่องหาศูนย์หาสี่หาเก้าครับอาจารย์ชมพู่ พี่ประกายหลักร้อยครับพี่น้องเนาะเขาที่สาม งวดนี้หลักร้อย มาที่ศูนย์เด้อครับผม สิบบนเจ็ดแปดเก้าหน่วยบนสองครับพี่น้องเนาะ สองตัวมีเจ็ดสองแปดสองเก้าสองเน้นเจ็ดสองเก้าสอง สามตัวศูนย์เก้าสอง หลักร้อยนี่หลักหน่วยล่างศูนย์ครับผม คนเมืองจันทร์ครับพี่น้องว่าหันเข้าที่สามงวดนี้มีสองกับแปดครับพี่น้องเนาะ สองสามสองสองสองหนึ่งแปดสามแปดสองแปดหนึ่งครับผม ปูขุนครับผมเลขวินสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ วิ่งลูดเจ็ดมีเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปด สี่ห้าแปดห้าเก้าสี่เก้าห้า เม็ดเดียวเจ็ดห้าครับผมสามตัวสี่เจ็ดห้าสี่ตัวสี่เจ็ดสี่ห้าเจ็ดครับ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะงวดนี้หก เก้าแปดครับผมสามตัวมีเจ็ดหกแปดสามหกหนึ่ง เก้าแปดแปดครับ สองตัวมีหกหนึ่ง หกเก้าเจ็ดแปด หกแปดครับผมเจ็ดเก้าและแปดเก้า เบิ้ลแปดแปดครับผม แปดมาแรง แล้วก็ พ่อกระนวลครับผมเลขวิน แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามครับพี่น้องเนาะ มักหนึ่งกับสองพอว่า เด่นมากก็จะมีสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสอง สองสามแปดหนึ่ง หนึ่งสามครับผม เอาครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมกะได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับผมกะ พิจารณาเบิ่งเอาถือว่ามีหลายเซียนครับผมรวบรวมในคลิปนี้ ครับ กะเบิ่งอ่าเป็นข้อมูลไว้เด้อครับผมตัวเด่นตัวชนผู้เพิ่นภาพเข่ากะอาจจะเข้าอีกครับพี่น้องเนาะในงวดนี้ อาจจะพลาดแตกทั้งสองตัวสามตัวคือเก่าครับท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันมื้อแลงนี้ครับผมครับสองทุ่มครึ่งครับพี่น้องเนาะหกธันวาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ